เชื่อไหมว่าต่อให้ผมจะมีรายได้จากธุรกิจหลักอยู่แล้วนะครับ เข้ามาเดือนละประมาณหกหลักเนาะแต่ผมก็ยังวิ่งหาวิธีแบบหาเงินเข้าตัวเองอยู่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำให้ตัวเองได้แบบมีเงินมากขึ้นรวยขึ้นนะครับและผมครับดันไปเจอวิธีหาเงินเกือบ หนึ่งแสน บาท ที่แบบเป็นวิธีที่โคตรง่ายและ simple มากๆครับเลยคิดว่าถ้าเอามาแชร์และแบ่งปันให้พวกคุณฟังครับน่าจะดีเหมือนกัน ถ้าดูจบแล้วเอาไปทำตามได้เลยนะครับและผมสัญญาว่าทุกขั้นตอนนะครับคุณสามารถสร้างเงินได้จริงๆแบบไม่มโนนะครับไม่ต้องลงทุนสักกระบาทเดียว
ขั้นตอนสุดท้ายครับจะเป็นขั้นตอนที่ผมแนะนำมากๆที่อยากจะเชียร์ให้ดูให้จบครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่สร้าง passive income ให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องใช้ทุนสักบาทเดียว
โมเดลที่หนึ่งครับคือโมเดลที่เรียกว่า Digital Product ครับ Digital Product นะครับมันจะมีจำแนกอยู่แบบหลักๆหลากหลายประเภทแหละแต่ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับมันจะเป็นในเรื่องของ e-book ครับ e-book ที่เราเขียนขึ้นมาเองครับไม่ว่าจะเป็น ในด้านความรู้ที่เรามีนะครับหรือว่าด้านที่เราสนใจหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ครับที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อ่านครับให้จินตนาการเหมือนเราครับมีหนังสือเล่มหนึ่งเลยที่เขียนของตัวเราเองออกมาเลยครับนั่นแหละครับคือรูปแบบของ e-book ครับอาจจะเป็นเช่นวิธีการบริหารเวลาวิธีการบริหารจัดการวินัยหรืออะไรก็ตามที่เราถนัดครับให้เขียนไปในรูปแบบ e-book นะและที่สองครับจะเป็นในเรื่องของ template ครับ template ในที่นี้คือยกตัวอย่างครับก็คืออย่างเพื่อนผมนะศิวกรก็จะมีไฟล์ Excel การเงินใช่ไหมที่เป็น template ไว้เลยหรือว่าวิธีวินัยบริหารอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมี template หมดเลยซึ่งไอ้ digital product เราเนี่ยครับจะทำให้คุณสามารถหาเงินได้ไวมากๆเพราะว่ามันมี demand ในตลาดอยู่แล้วมันมีความต้องการในตลาดอยู่แล้วครับคุณแค่ทำ product ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เริ่มประกาศหรือว่าเริ่มแบบทำสื่อหรือทำแบบ YouTube ทำ ไอ จี ทำอะไรก็ตามครับที่คุณถนัดอะแล้วก็ค่อยประกาศประกาศประกาศไปว่าครับว่าสินค้าคุณมันมีอะไรบ้างไอ้ส่วนตรงนี้ครับก็จะสามารถสร้างเงินให้คุณได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่งถ้าคุณต้องการสร้าง digital product ราคาสูงเท่าไหร่ครับความน่าเชื่อถือหรือเรื่องของความเป็น specialist ในมุมมองของลูกค้าครับต้องชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณจะเริ่มหาเงินจาก digital product ผมแนะนำว่าเริ่มจาก low ticket ก่อนค่อยๆขยับเป็น mid ค่อยๆขยับเป็น high ครับอาจจะเริ่มหลักร้อยขยับเป็นหลักพันไหมหรือจะหลักสิบขยับเป็นหลักร้อยขยับเป็นหลักพันไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับแต่ว่าอันนี้คือภาพรวมหลักๆเนาะมันเป็น guideline แล้วกันว่าคุณจะได้เห็นว่าจริงๆมันมี digital product ที่คุณสามารถขายได้ลองกลับมา reflect ตัวเองครับว่าเรามีทักษะอะไรบ้างที่เราสามารถเอามาสอนคนอื่นได้ไหมหรือเรามีทักษะอะไรบ้างที่สามารถช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาอะไรให้คนอื่นได้ไหมเราเก่งเรื่องอะไรเราก็สร้างมาไม่เป็น e-book ก็เป็น template ก็ได้ครับสองอันนี้สามารถแก้ปัญหาคนได้แน่นอนแล้วมันมีคนต้องการซื้ออยู่แน่นอนครับและโมเดลที่สองครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ Info Product Creator นะครับหรือว่าเอาความรู้ที่คุณมีครับออกมาทำคอร์สออนไลน์สอนครับบางคนนะครับสายติวเตอร์บางคนสายแบบพัฒนาตัวเองบางคนสายการเงินบางคนสายแบบเรื่องของการตลาดการขายธุรกิจอะไรก็ตามแต่ครับคุณสามารถเอาความรู้ตรงจุดนี้ออกมาแบ่งปันนะครับหรือว่าหานักเรียนหรือว่าคอยเข้าไป support หรือไปสอนคนอื่นครับหรือให้ความรู้คนอื่นฟรีๆครับในช่วงแรกครับและเพื่อสร้างฐานให้คนเห็นว่าวิธีการของคุณมัน work วิธีการของคุณมันดีและคุณจะเริ่มค่อยๆมีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับแต่ key อย่างหนึ่งครับต้องจำเอาไว้เลยว่าให้เน้นไปที่การพัฒนาสินค้าให้ดีที่สุดครับอย่างตัวผมเองผมก็จะมีการสอนนะครับเป็นคลาสออนไลน์ของผมเองนะครับที่ สอนเรื่องของการตลาดการทำธุรกิจการขายอะไรพวกนี้ครับผมก็จะมีการสอนเป็น private เนาะ private แบบเป็นคอร์สเรียน private เลยแหละที่แบบเรียนตัวต่อตัว อันนี้ก็จะเป็น info product ได้เหมือนกันครับที่สร้างเงินให้กับผมเกือบแสนเลยนะแค่สิ่งเดียวเนี่ยแค่สอนเนี่ยก็คือสร้างเงินให้ผมเกือบแสนเลยกับลูกค้าหนึ่งคนนะครับจริงๆก็ถามว่าไอ้ค่าเรียนที่เราได้มามันเกินแสนแล้วล่ะนะในการหาจากมันนะครับซึ่งก็เป็นไอเดียที่ไม่แย่เลยครับแต่ถามว่าการที่คุณจะหาลูกค้าได้มันขึ้นอยู่แบบอย่างแรกเลยคือ คุณต้องเก่งจริงๆ อย่างที่สองคือลูกค้าต้องไว้ใจคุณจริงๆนะครับในการที่เขาจะจ่ายเงินดังนั้นครับทำสองอย่างนี้ให้ชำนาญที่สุดครับคุณต้องเก่งให้สุดครับแล้วก็ทำให้ลูกค้าเชื่อใจคุณให้สุดครับและเงินจะไหลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องของแบบ detail อะไรมากนะครับอาจจะเป็นเรื่องของไอเดียให้คุณได้เห็นนะว่ามันมีไอเดียเหล่านี้อยู่จริงครับและที่สามครับโมเดลที่สามคือ consult ครับคือการที่คุณครับเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับใครบางคนครับที่กำลังติดปัญหาเรื่องนั้น หรือคุณสามารถช่วยเหลือเขาเรื่องนั้นได้ครับอันนี้อาจจะต่างจาก info product นิดนึงครับ info product คือการทำคอร์สเนาะแล้วก็มาสอนแต่ consult คือการที่คุณพาเขาไปทำจับลงจับมือทำเลยแหละนึกออกปะซึ่งมันก็มีจุดที่เหมือนกันอย่างหนึ่งครับ คือคุณต้องเป็น specialist ในด้านนั้นจริงๆนะ เช่นคุณบอกว่าคุณจะรับ consult เรื่องการบริหารการเงิน คุณต้องบริหารการเงินให้เก่งจริงนะเว้ย คุณอยาก consult เรื่องของการทำธุรกิจ คุณต้องทำธุรกิจให้เก่งจริง คุณอยาก consult เรื่อง marketing คุณต้องเก่ง marketing จริงๆ ไอ้สามตัวอย่างที่ผมยกให้อย่างเงี้ยครับ มันเป็นตัวบ่งบอกเลยว่า ถ้าคุณต้องการเดินสาย consult ครับ โดยที่มันไม่มีต้นทุนสักบาทเดียวเลยคุณต้องเป็นคนที่เก่งแล้วจริงๆนะครับอาจจะมาจากหนังสือหรือคุณ take course อะไรมาก็ตามแต่ หรือไปศึกษาอะไรมาก็ตามแต่ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบ consult ระดับแบบแบรนด์ใหญ่ๆเลยนะครับ อาจจะสตาร์ทที่แบรนด์เล็กๆก่อน ช่วยเหลือเขาสร้าง result ให้เยอะเก็บผลลัพธ์ให้เยอะครับ แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่ไต่ ladder ขึ้นไปจนทำให้เราเก็บแบบเก็บเงินค่า consult ได้มหาศาลครับ ในช่วงแรก consult อาจชั่วโมงละหลักร้อยขยับเป็นหลักพันขยับเป็นหลักหมื่นในอนาคต ซึ่งอยู่ที่คุณเลยครับว่าคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เยอะน้อยแค่ไหนครับ หรือถ้าอยากหาลูกค้าได้ง่าย ๆ เลย ในช่วงแรกครับ คุณไปฝึกตัวเองให้เชี่ยวชาญ และ consult ฟรีไปเลยครับ consult ฟรีเพื่อเก็บผลงานครับ และค่อยๆครับสะสมผลงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เป็นเอาแบบหาผลงานชิ้นโบแดงให้เจอครับว่าคุณ consult ให้ใคร แล้วเขามีผลลัพธ์ยังไง อย่างเช่นแบบใน ไอ จี Story ครับถ้าคุณเข้าไปดู ไอ จี ผมก็ได้นะที่เป็นต้นจามอนเนาะคุณก็จะเห็นอย่างหนึ่งว่ามันมีน้องคนหนึ่งที่ผมเรียนเขาเรียน marketing กับผมเรียนการขายกับผมเนาะแล้วผม support เขาผมช่วยเขาเต็มที่นะครับเรื่องความรู้ให้ และสุดท้ายครับเขาสามารถหาเงินปิดการขายอ่ะสินค้า สาม วันแรกของเดือนอ่ะได้ประมาณเกือบ เก้าแสนอ่ะซึ่งถามว่าทำได้ยังไง มันมีหลายปัจจัยนะครับ เช่นสินค้าเขาราคาสูงอยู่แล้ว อันที่ สอง คือเขาเข้าใจสินค้าเขาดีอยู่แล้วครับ ผมมีส่วนอะไรบ้าง ผมอาจจะมีส่วนแค่สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่ามันเป็นผลงานเราไหม ก็เป็นผลงานเราครับ เราแค่ขอเนี่ยครับก่อน อันนี้เห็นไหมครับ ผมก็จะหาผลงานชิ้นโบแดงที่จะทำให้ลูกค้าใหม่ๆครับ เห็นแล้วรู้สึกว่า เอ้ย อยากลองกับเรา และเราต้องมั่นใจจริงๆนะว่าเรามีของดีจริงๆ ผมถึงบอกว่าเราต้องเป็น specialist จริงๆ และลูกค้าจะอยู่กับเราเยอะมากๆ หลังจากที่ทำฟรีแล้วขยับไปเป็น low ticket ครับ ราคาถูก ขยับ mid ticket ครับ ราคาเริ่มกลางและราคาแพงครับ ซึ่ง low mid high แต่ละคนไม่เหมือนกัน up to you ครับ เลือกเลยครับว่าอยากได้ราคาประมาณไหน โอเคไหมฮะ และโมเดลที่ สี่ ครับ เป็นโมเดลที่ผมเรียกว่า freelance หรือ Service Based Business ครับ อันเนี้ยจะเป็นใน part ที่ผมเชียร์มากๆนะครับสำหรับคนที่มีทักษะและรู้สึกว่าไอ้สามอันแรกไม่ตอบโจทย์เลย Digital Product ไม่ชอบ Info Product ไม่ชอบ Consult ไม่ชอบ Service Based Business หรือว่า Freelance อันเนี้ยผมเชียร์สุดหัวใจเลยนะว่ามันเป็นโมเดลที่ดีมากๆนะครับ คือคุณเอาทักษะหรือความรู้ที่คุณมีครับไปช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ หรือไปช่วยเหลือคนที่ต้องการคุณครับ ยกตัวอย่างนะ คุณอาจจะเก่งการตัดต่อครับ ลองไปโยนแบบความสามารถตัวเองครับโยนลงไปในกลุ่ม แล้วไปดูว่ามีผู้ประกอบการคนไหน หรือว่ามีลูกค้าคนไหนบ้างที่เขาต้องการจ้างงานคนที่เป็น editor กราฟิกหรือว่า marketing หรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับ คุณเอาความรู้หรือความสามารถของคุณไปขายให้เขาครับ พูดตรงๆคือคุณขายเวลาของคุณให้กับเขานั่นแหละ อันนี้อาจจะเป็นการใช้เวลาที่เยอะนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าที่สุดครับ เพราะว่าคุณเก่งสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณถึงกล้าหาลูกค้าถูกต้องไหมครับ คุณอาจจะเริ่มหางานจากกลุ่ม Facebook ก็ได้ หรือว่าแพลตฟอร์มก็ได้ freelancing อะไรพวกนี้ครับ ทั้งหมดเลย คุณก็ค่อยๆ เอาทักษะของคุณครับไปโยนหาไปโยนหาไปโยนหา และที่สำคัญมันเริ่มง่ายมากๆนะเว้ย คุณไม่ต้องใช้แบบการทำช่องหรือทำสื่ออะไรของคุณเองอะอย่างเช่น Digital Product Info Product หรือว่าแบบ Consult ไอ้ Consult ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ไอ้สองอันแรกอะคุณยังต้องทำสื่อถูกปะเพื่อให้คนรู้จักคุณว่าคุณเก่งในเรื่องนี้จริงๆ แล้วคุณเอาของมาขาย Consult มันคือความน่าเชื่อถือระดับระดับหนึ่งเลยถูกปะแต่ว่าไอ้ตัว service based business เนี่ยครับคุณไม่จำเป็นต้องใช้ความน่าเชื่อถือขนาดนั้น คุณต้องใช้ความสามารถของคุณในการมาหาเงิน อันนี้ดีผมเชียร์มากเพราะผมก็เริ่มต้นจากอันนี้นะครับ ตอนแรกที่แรกสุดแล้วผมเริ่มจากอันนี้นะ ผมไม่ได้เริ่มจาก Info Product หรือว่า Digital Product หรือ Consult ก่อน ผมเริ่มจาก Service Based Business หรือ Freelance ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มหาเงินได้เยอะขนาดนี้นะฮะ แล้วก็จำไว้อย่างหนึ่ง key นะครับ เน้นเก็บประสบการณ์ให้เยอะที่สุดจนเก่งมากๆครับ คุณต้องเป็น number one ที่หนึ่งในใจของลูกค้าไม่ใช่ตลาดนะฮะหนึ่งในใจของลูกค้าให้ได้ครับ เพราะว่าคนที่เป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่ลูกค้าจะไว้ใจ นั้นคุณต้องเก็บประสบการณ์ให้เยอะ เก็บผลงานให้เยอะ เอาผลงานไปแปะไว้ที่เพจสร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่งแปะผลงาน แปะผลงาน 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 แล้วเวลาที่แบบคุณเริ่มผ่านไปสักปีหนึ่งผลงานมันเยอะมากๆครับ มันจะเริ่มแบบ compound interest แบบไม่ใช่ compound interest ดิ exponential เยอะขึ้นเรื่อยๆๆๆๆๆจนประมาณปีที่สี่ปีที่ห้าคุณจะได้เงินแบบหลักหลักมหาศาลมากๆอ่ะ ซึ่งอาจจะเป็นหลักล้านเลยไหมอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้คืออยู่ที่วิธีการของแต่ละคนละ แต่ถ้าผมเชียร์ผมอยากเชียร์ให้เริ่มที่โมเดลที่ สี่ ครับ และโมเดลสุดท้ายครับโมเดลที่ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนดูครับโมเดลที่ ห้า นะครับ เรียกว่า drop service ครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็น the best model ที่ผมอยากให้คุณดู เพราะว่าโมเดลนี้ครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่ต้องทำงานเลย คุณยังมีเงินเข้ามาตลอด คุณมีเวลาเยอะมากๆ คุณมีเวลาแบบใช้อิสรภาพของชีวิตตัวเองมากๆครับ โดยที่คุณไม่เหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เวลาคุณไม่ต้องใช้ แรงคุณไม่ต้องใช้ สุขภาพคุณไม่ต้องใช้ อันนี้คือ the best มากๆนะครับ drop service แล้วมันดียังไงทำไมผมถึงบอกว่ามันคือ the best model สำหรับผม ผมอธิบายฟังครับ มันคือการที่วันนี้ครับ จากคุณที่เป็น freelance หรือว่าเป็น service based business ถูกไหมครับ ไปหาลูกค้า match กัน คุณแค่ ขยับออกครับ ยืดออกมา อันนี้ผมอยากให้เป็นคนคนรับจ้าง อันนี้คนจ้างนะครับ คุณเข้าไปคั่นตรงกลางแทนครับ หรือว่าเป็นตัวกลางแทน หรือพูดง่ายๆคือ คุณหาลูกค้ามา และคุณหาคนตัดต่อมา หาคนทำรูปมา หาฟรีแลนซ์มาครับ และคุณเก็บส่วนต่างตรงกลางครับ ถึงเวลานั้นคุณอาจจะมี portfolio หรือผลงานที่ดีระดับหนึ่งแล้วนะ คุณใช้วิธีการคือลูกค้าจ่ายเงินให้คุณชิ้นละพันหนึ่ง คุณอาจจะลองไปหาจ้างดูครับฟรีแลนซ์คนไหนที่ผลงานดีและราคาถูก เอาเก็บส่วนต่างไป ยกตัวอย่างนะครับ เก็บมาพันหนึ่งเราไปจ้าง สองร้อย เราเก็บส่วนต่าง แปดร้อย ถามว่าเราทำอะไร เราประสานงานเฉยครับ เราพูดคุยกับลูกค้าเฉยครับ แต่ถ้าคุณเก่งมากจริง คุณจะไม่ต้องทำตรงส่วนนี้เลยก็ได้ครับ คุณอาจจะหาคนมาทำตรงนี้แทนเลยก็ได้ ซึ่งมันเรียกว่าโมเดลที่แบบคืน freedom หรืออิสรภาพให้กับคุณมากๆครับ ถามว่าแล้วมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมผมพูดจริงครับ ปัญหาเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร และเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำงานแบบไหนให้มันดี เพราะเราเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน เราเคยเป็น editor เราเคยเป็น graphic designer มาก่อนถูกไหม เราก็จะเข้าใจบริบทลูกค้าได้ดีครับ สิ่งที่เราทำคือเราแค่เอาตัวเองถอดตัวเองออกมาครับ โดยที่ไม่ต้องเอาแรงและเวลาเราไปทำงาน และอาจจะมีข้อสงสัยนะว่าเอ้างี้ลูกค้าก็ไปจ้างคนที่ถูกกว่าไม่ดีกว่าหรอ ก็ใช่ครับ ถ้าลูกค้าคนนั้นมองที่ราคามากกว่า value ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือมองหาลูกค้าที่มองแบบมองที่ value เป็นหลักอะครับ จริงอยู่ที่ราคามีปัจจัยมีผลต่อการซื้อสินค้านะครับ แต่ผมถามหน่อยดิว่าโทรศัพท์ที่คุณซื้อมันคือราคาที่ถูกที่สุดหรือเปล่า ข้าวที่คุณกินแต่ละมื้อมันถูกที่สุดแล้วหรือเปล่า คอมพิวเตอร์ที่คุณใช้มันถูกที่สุดในร้านเลยหรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลครับ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหรือและปัจจัยที่ดีที่สุดที่ผมชอบพูดคือคำว่า value หรือคุณค่าที่เรามองเห็นครับ เพราะเรารู้ว่าในงบประมาณที่เรามีกับคุณค่าที่เรามองเห็นนะอันนี้มันดีที่สุดถูกไหมหรือจริงไม่จริงอ่ะหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมาก็ตามแต่ครับ ราคาไม่ได้แพงที่สุดไม่ได้ถูกที่สุด แต่เรามีงบประมาณเท่านี้ และเรารู้ว่าในงบประมาณเท่านี้มันคุ้มค่าเรามองเห็น value มัน ฉะนั้นมองหาลูกค้าที่เห็น value ครับ อย่ามองหาลูกค้าที่เขามองเรื่องราคาเป็นหลัก เพราะไม่งั้นคุณจะได้ลูกค้าที่ low แบบ low quality มาก และมันจะทำให้คุณเหนื่อยกายและเหนื่อยใจมาก และคุณจะไม่มีทางออกจาก loop ตรงนี้ได้ครับ อธิบายคอนเซปต์อีกแบบหนึ่งง่ายๆ คือ เหมือนการที่คุณหา demand หรือลูกค้าครับมาจับชนกับ supply ปุ้งแล้วคุณก็ได้เงิน ชนหนึ่งครั้งป้งได้เงินสองครั้งป้งได้เงิน แล้วคุณก็ปั๊มเงินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆๆๆแล้วขยายทีมขยายทีมขยายทีมจนมีฟรีแลนซ์เยอะมาก คุณไม่มีfixed cost คุณไม่มีพนักงานประจำในบริษัท ถามว่าดีไหมโคตรดีดิว่าในลูกค้าน้อยลงคุณก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเขาถูกปะลูกค้าเยอะขึ้น คุณก็จะจ่ายจ่ายตามผลงานที่เขาทำอยู่แล้วอะถูกไหมครับ และอันนี้คือ สาม ทักษะที่ผมเชียร์นะครับว่าต้องฝึกนะครับ อย่างแรกเน้นทักษะการสื่อสารครับ อันที่ สอง เน้นทักษะการประสานงาน และอันที่ สาม เน้นทักษะการเป็นผู้นำครับสามทักษะนี้จะทำให้คุณกระจ่างเรื่องของการประสานงาน การพูดคุยกับลูกค้า และการ lead ฟรีแลนซ์ให้ทำงานของคุณได้ โอเคปะอันนี้คือเป็นโมเดลคร่าวๆแล้วกัน ยังไม่ได้ลงลึกอะไรมาก แต่ถามว่าลงลึกมันจะยิ่งกว่านี้ไหมผมเชื่อว่าแค่ไอเดียแค่นี้ห้าโมดูล <laughs> ห้าโมดูลห้าโมเดลเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเอาไปทำเงินได้มากมายมหาศาลแล้วละครับ ทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่ผมทำเงินได้แล้วจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เอามาแบบไปหามาจาก YouTube แล้วมาสอนนะ เพราะผมทำแล้วจริงๆผมถึงเอามาสอน เพราะว่าผมเชื่อว่า ระหว่างคนที่มีความรู้ที่ไปอ่านมาแล้วมาสอนกับคนที่มีประสบการณ์จริงแล้วมาสอนอ่ะมันต่างกัน แล้วผมเชื่อว่าทุกคนรู้ได้ครับว่าคนไหนที่มีประสบการณ์จริงหรือคนไหนที่แค่รู้มาแล้วมาสอน เพราะอย่างนั้นแหละครับผมเลยกล้าที่จะมาแชร์ให้พวกคุณฟังได้ เพราะผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณมากๆที่กำลังดูอยู่นะครับบางคนกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนหรือแบบบางคนกำลังทำงานประจำแล้วอยากจะหารายได้เพิ่มนะครับที่อยากจะออกจากงานประจำอยากจะออกจากลูปเดิมๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลมีปัจจัยเดียวและมีเหตุผลเดียวครับผมต้องการทำให้คุณมีชีวิตจริงๆมีชีวิตที่เป็นอิสรภาพทางการเงินทางเวลาทางทุกอย่างครับหมดปลดพันธนาการทุกอย่างและได้ใช้ชีวิตของคุณจริงๆครับและเหตุผลที่ผมแนะนำข้อสุดท้ายที่สุดคือมันคือ freedom ครับคุณจะสามารถมีอิสรภาพทั้งเวลาทั้งเงินทั้งทุกอย่างและไปใช้ชีวิตไปใช้เวลากับครอบครัวไปใช้เวลากับคนรักไปวิ่งตามความฝันของคุณและคุณก็จะมีความสุขกับ enjoy กับชีวิตคุณมากๆครับทั้งหมดทั้งมวลครับจะไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เอาทั้งห้าโมเดลนี้ไปลองใช้ดูครับยังไงลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับขอให้ enjoy กับการหาเงินและการวิ่งเข้าหาอิสรภาพของชีวิตหลังจากนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ